ถ้าโครงการเกิดขึ้นจริงนะครับ พื้นที่บริเวณนี้ครับอยู่ในอำเภอดอกคำใต้ คาดว่าจะเป็นที่ตั้งของสนามบินพะเยาครับ ใช้พื้นที่กว่า สองพันแปดร้อย ไร่ ตัวสนามบินเนี่ยตั้งอยู่ในสองตำบลครับ ก็คือตำบลดอนศรีชุม แล้วก็ตำบลบ้านถ้ำ ห่างจากตัวเมืองประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรครับ ส่วนภาพนี้ครับ นี่เป็นตัวอย่างอาคารนะครับ ที่กรมท่าอากาศยานจ้างที่ปรึกษาศึกษาความเป็นไปได้ซึ่งศึกษาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วนะครับ ตามภาพเนี่ยเป็นอาคารผู้โดยสารฝั่งรับส่งผู้โดยสารครับ อีกด้านหนึ่งครับเป็นตัวอย่างอาคารที่เชื่อมกับจุดรับส่งผู้โดยสารขึ้นเครื่องบินนะครับ คาดว่าใช้งบประมาณค่าก่อสร้างกว่า สองพันสองร้อย ล้านบาท ไม่รวมกับค่าชดเชยอสังหากว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับ
การศึกษาโครงการต้องดูหลายด้านค่ะหนึ่งในนั้นก็คือด้านเศรษฐกิจนะคะที่เชื่อกันว่าการมีสนามบินจะช่วยส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวซึ่งผลการศึกษานยกตัวอย่างมาแปดแห่งด้วยกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติค่ะมีอะไรบ้างเช่นวนอุทยานภูลังกาอุทยานแห่งชาติภูซางอุทยานแห่งชาติดอยภูนาง แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเช่นกวานพะเยา อ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งเป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะไปพะเยาต้องไปที่นี่กวานพะเยาวันก่อนนายกรัฐมนตรีก็ไปชมกวานพะเยามาแล้วนะคะมีวัดศรีโคมคำค่ะวัดคู่บ้านคู่เมืองพะเยาตั้งอยู่ในอำเภอเมืองพะเยา
อืม
ซึ่งโฆษกรัฐบาลระบุถึงความจำเป็นโดยอ้างตัวเลขผู้มาเยือนช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระยะเวลา สิบ ปีเฉลี่ยกว่าปีละ สี่แสนแปดหมื่นหกพัน คนเท่ากับว่ามีอัตราการเติบโตอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้คาดว่าพอมีสนามบินเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรืออีก สิบ ปีข้างหน้าจะมีความต้องการใช้สนามบินกว่าปีละ เจ็ดหมื่นแปดพัน คนค่ะ
ส่วนประเด็นที่ถูกตั้งคำถามมากที่สุดครับ ก็คือเรื่องความคุ้มค่านะครับ เพราะว่าตอนนี้มีสนามบินใกล้กับจังหวัดพะเยาเนี่ยห้าแห่ง เช่นสนามบินน่านห่างออกไป แปดสิบแปด กิโลเมตรครับ สนามบินแม่ฟ้าหลวงที่จังหวัดเชียงรายห่างออกไป แปดสิบเก้า กิโลเมตร ส่วนสนามบินที่ห่างออกไปเกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตร ก็คือสนามบินลำปาง สนามบินแพร่ อย่างแพร่เนี่ยตอนนี้สนามบินเปิดนะครับ แต่ไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์ และสุดท้ายก็คือสนามบินเชียงใหม่ครับ คนในพื้นที่แล้วก็ภาคธุรกิจส่วนหนึ่ง เชื่อว่าการมีสนามบินพะเยาจะส่งเสริมเศรษฐกิจให้ดีขึ้นครับ เพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวและการเดินทางสะดวกขึ้น ตอนนี้ถ้าเดินทางด้วยเครื่องบินจะต้องขึ้นเครื่องที่จังหวัดลำปางหรือว่าจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งห่างจากพะเยามากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรครับ
เราใช้การคมนาคมแบบ เครื่องบินหมดนะ เพื่อให้ถึงไวปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพ คนพะเยาเนี่ยอย่างน้อยก็เกือบหกแสนคนเนี่ย นะครับทุกส่วนทุกภาคส่วนน่าจะเข้าถึงบริการของรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งสนามบินพะเยาควรมีอย่างยิ่งครับผม
ขณะที่คนอีกส่วนหนึ่งก็มองว่าการใช้งบประมาณหลักพันล้านบาทในการก่อสร้างสนามบินนั้นอาจจะไม่คุ้มค่ากับการลงทุนนะคะ เพราะว่าจังหวัดพะเยาถือว่าเป็นเมืองเล็กประชากรน้อย แล้วก็บางส่วนเขามองว่าเป็นเมืองทางผ่านนะคะ
อืม
พี่มองว่า เราควรจะพัฒนาในเรื่องของ คุณภาพชีวิต ของคนพะเยาก่อน แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของการท่องเที่ยว ให้ มันชัดเจนมากกว่านี้ ถ้า ถามว่าคนทั่วไปถ้าจะมาพะเยา นึกถึงอะไร ตอนนี้มันนึกถึงกวานได้อย่างเดียวเนาะยังไม่ได้นึกถึงอำเภออื่นๆได้มากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม้ว่าการประชุมครม.ในวันนี้จะอนุมัติในหลักการให้กระทรวงคมนาคมไปศึกษานะครับแล้วก็ไม่ได้ลงในรายละเอียดด้านที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพะเยาบอกว่าจะดันเรื่องนี้ต่อครับจะดันผ่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าต่อไป โครงการนี้ผ่านการศึกษาโดยที่ปรึกษาเอกชนตั้งแต่ปี หกสี่ นะครับรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สองเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับถ้ากระทรวงคมนาคมเห็นชอบก็จะเข้าสู่การจัดทำ อี ไอ เอ จากนั้นก็จะเสนอแบบก่อสร้างต่อกพท.ครับเพื่ออนุญาตก่อสร้างสนามบินต่อไปครับ